มั่นใจได้สุดไม่หยุดเร้าใจ New Corolla Altis Sensodyne Multi Care ครบคุ้มด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน
ยาย ซื้อส้มมาฝาก เป็นไงบ้าง
ยายโอเคแล้ว หมอก็บอกว่ามะรืนนี้น่าจะกลับบ้านได้แล้ว
โห นึกว่าจะได้มรดกซะแล้ว
มีแต่นี่จะเอาไหมล่ะ คุยกับแม่เขาหรือยัง
ก็ไม่เชิง
ซองสัญญากับยายแล้ว ตอนนี้ยายก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ถึงตาซองต้องทำตามสัญญาแล้วนะ
กับข้าวไหมครับกับข้าว งานเลี้ยงรับยายวันนี้เดี๋ยวซองเป็นเจ้ามือเองพี่อยากกินอะไรบอกมาได้เลย
ซอง แม่เอากลับไปแล้วนะ
รู้แล้ว ซองไม่ได้ซื้อมาเผื่อเขาซะหน่อย
พี่ว่าถ้าตามไปตอนนี้ยังทันนะ
นี่บ้านผม ผมดูแลเองได้ คนอื่นไม่ต้องมายุ่ง
ซอง ชีวิตแม่เขาไม่ได้ดีอย่างที่ซองคิดนะ ที่เขาไม่บอกซองเนี่ย เพราะกลัวว่าซองจะเป็นห่วงเขา
พี่คิดว่าซองไม่รู้เหรอ แค่จับมือดูก็รู้แล้ว มือไฮโซที่ไหนจะหยาบขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าตัวเองตกอับ ก็เลยต้องทิ้งลูกให้อยู่คนเดียว ซองเป็นลูกเขานะพี่ เขาไม่คิดบ้างเหรอ ว่าซองลำบากแค่ไหน ที่ไม่ได้มีแม่ให้กำลังใจเหมือนลูกคนอื่นเขาอะ ฮะ
ซอง ถึงแม่เขาจะไม่ติดต่อมา แต่เขาไม่เคยหายไปไหนเลยนะ แม่เขาคอยมาให้กำลังใจซองทุกครั้ง เวลาที่ซองไลฟ์
สวัสดีครับชาวฟันผุทุกท่านนะครับนี่คือช่องหลับก็หิวตื่นก็หาวที่น้องซองน่ารักคนนี้นะครับจะมากินขนมให้ทุกคนดูถ้าใครชอบเนี่ย ส่งหัวใจให้กำลังใจกันได้นะครับ คุณอีเวนหัวหน้าด้อมฟันผุส่งหัวใจมาพันดวง งั้นซองให้ถามเพิ่มหนึ่งคำถามเลยครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมมาทักทายกันด้วยนะครับวันนี้ซองจะมากินครัวซองให้ดูนะครับ อืมร้านนี้เป็นร้านประจำของซองเลยซองกินตั้งแต่เข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆ กลับมาพบกับช่องหลับก็หิวตื่นก็หาวกับน้องซองคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือ location ใหม่กับแขกรับเชิญพิเศษพี่หมอเจครับ หมอเจครับ ใครที่เข้ามาแล้วส่งข้อความมาทักทายกันได้นะครับ คุณอีเวน เอฟ ซี ตัวแม่ของเราส่งหัวใจมาให้ร้อยดวงขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เปิดตัวแฟนเหรอครับน้องซองเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะใช่ครับ
ที่เขาตั้งชื่อคุณอีเวน เพราะเขาคิดว่ามันเหมาะกับเขาแล้ว ที่แม่ของเขาจะถูกลูกเรียกแบบนั้น
พี่ พาผมไปหาแม่หน่อยได้ไหม
เต็มแล้วก็ออกได้ โอเคออกเลย
พี่ครับ รถไฟกรุงเทพออกไปแล้วเหรอ
ออกไปเมื่อกี้นี่เอง ต้องรออีกสองชั่วโมง
ไปซองกลับบ้านได้แล้ว
ไม่ซองไม่ไปซองจะรอแม่ก่อน
แม่เขาไม่กลับมาแล้ว
แม่เขาต้องกลับมาสิแม่เขาต้องกลับมาหาซอง
ยายบอกให้กลับบ้าน
เอาซองบอกว่าไม่ไปซองจะรอแม่ก่อน แม่แม่ แม่อยู่ไหน แม่
ซอง ซอง เป็นอะไรลูก แม่อยู่นี่ซองแม่อยู่นี่
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ ซองรักแม่มากๆนะครับ
ไม่ร้องนะลูกนะ
โชคดีนะที่แม่เขาตกรถอ่ะ ไม่งั้นได้เห็นเด็กร้องไห้ขี้มูกโป่งแน่
ใคร ใครร้องไห้ โอ้โห แล้วนี่ใครให้เอาเสื้อคนอื่นมาใส่ฮะ
ตาให้ ก็เมื่อคืนบ่นว่าหนาวอ่ะ เขาได้หยิบตัวนี้มาให้ใส่ จะว่าไป กลิ่นเจ้าของเก่านี่หอมเหมือนกันเนาะ
งั้นพี่เอาไปเลย ผมยกให้ และไม่ต้องเอามาคืนนะ
ขอบคุณนะ เออ ก่อนแม่เขากลับอ่ะ แม่เขาฝากสิ่งดีมาให้อ่ะบอกของโปรดซอง แต่พี่คิดว่าไม่น่าใช่ แม่เขาจำผิดชัวร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละ รสชาติที่คิดถึง หวานเจี๊ยบ
เอ้า เฮ้ย ไหนบอกไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนใจแล้ว ก็มันอร่อยอ่ะ ไม่เชื่อลองชิมดูปะล่ะ
เอ้ย ไม่เอาอ่ะ ก็รู้นี่พี่ไม่ชอบขนมหวาน
แน่ใจนะ
คิดว่าพี่ไม่กล้า หึ
ตั้งแต่มีเธอเข้ามาชีวิตฉันก็ดีมีเธอดูแลแบบนี้ข้างๆก็อุ่นใจช่วยอยู่กับฉันแบบนี้อย่าหายไปไหนเพราะมีเธอทุกวันเธอทำให้ฉัน ยิ้มได้
สรุปวันนั้นพี่ชอบซองก่อนใช่ไหม
ซองก็ต้องชอบพี่บ้างแหละ
ไม่รู้เว้ยใครจะไปจำได้เรื่องมาตั้งนานแล้ว
ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไร เราไปเดทแรกกันอีกครั้งดีไหม